ทุกเช้านะเวลาไปบิณฑบาต มักจะมีหมาตัวหนึ่งเดินหรือวิ่งนำหน้า หมาตัวนี้ก็ คุ้นกับคนแต่ว่าก็ขี้กลัว ก็จะเดินนำหน้าไปจนกระทั่ง ขากลับ นะ ก็จะ เดินนำหน้าวิ่งนำหน้าอีกเหมือนกัน ขากลับนี่มี ข้าวเหนียวแล้ว ได้ข้าวเหนียวมาก็เลยบางครั้งก็ ปั้นข้าวเหนียวแล้วก็โยนให้หมาตัวนี้ บางครั้งก็ไปโดนลำตัวบ้างบางครั้งก็ไปโดน หัวบ้าง ทันทีขี้ข้าวเหนียวนี่โดนตัวเจ้าหมาตัวนี้มันจะร้องเอ๋งเลยนะ ไม่ได้ร้องดีใจนะแต่ร้องด้วยความตกใจ ตกใจเพราะอะไรตกใจเพราะ มันนึกว่าเป็นก้อนหิน มาตอนนี้คงจะโดน ขว้างด้วยก้อนหินอยู่บ่อยๆ จริงๆข้าวเหนียวนี่มันก็เป็นของดีนะ สำหรับหมา แต่ว่า พอข้าวเหนียวถูกหรือสัมผัสหมาตัวนี้มันจะร้องเอง มันนึกไปถึง ก้อนหินนะ ที่คนชอบขว้าง พอนึก ก็ตกใจ แต่ว่า คงไม่ใช่แค่ ร้องเองด้วยความตกใจนะ คงมีความปวด หรือรู้สึกปวด ตามมาด้วย เพราะเสียงร้องของหมาตัวนี้มันเหมือนกับว่าเจ็บปวดนะ คงเป็นเพราะว่าพอนึกถึงก้อนหิน ก็นึกต่อไปถึงความเจ็บปวด ที่เคยโดนก้อนหินขว้าง พอนึกถึงความเจ็บปวดก็เลยรู้สึกปวดขึ้นจริงๆ ทั้งที่ ข้าวเหนียวเนี่ยสัมผัสตัวเนี่ยมันไม่ได้ปวดอะไรเลย มันนิ่มนะ ต่างจากก้อนหิน เป็นความปวดที่ นึกเอาเอง นะ เพราะว่าไปนึกถึง ข้าวเหนียวไปนึกถึงก้อนหิน อันนี้ก็เป็นการปรุงแต่งด้วยจินตนาการของหมานะ ซึ่ง พอนึกถึงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตกใจอย่างเดียว รู้สึกปวดด้วย เป็นความปวดที่ ปรุงแต่งขึ้นมาเอง หรือว่าอาจจะว่าเป็น ความปวดที่ คูณ3คูณ4นะ จากเดิมที่ มี ข้าวเหนียวเนี่ย มาสัมผัสตัว ไอ้ความกลัวเนี่ย มันมีผลอย่างนี้จริงๆนะ คือมันเป็นตัวเพิ่มทุกข์ เป็นตัวเพิ่มความเจ็บปวด ให้กับ ไม่ใช่เฉพาะกับสัตว์อย่างเดียวนะกับคนเราด้วยก็เหมือนกัน เจอสัมผัส นิดหน่อยเนี่ยแต่พอกลัวเนี่ย มันจะขยาย ความรู้สึกนั้น หลายเท่าจนกลายเป็นความปวดขึ้นมา ก็เคยมีการ ทดลองนะ คนที่กลัวเข็มฉีดยาเนี่ย ถ้าเกิดโดนเข็มจิ้มเนี่ย ก็จะรู้สึกปวด กว่าคนที่ไม่กลัวเนี่ย เป็น3เท่า คนที่ไม่กลัวโดนเข็มฉีดยาก็ปวดแค่1นะแต่คนที่กลัวเข็มฉีดยาเนี่ย ความปวดจะเป็น3แปลว่า ความปวดเนี่ยมัน คูณ3 แต่มันไม่ใช่แค่ความปวดอย่างเดียวนะบางทีมันทำให้ เกิดอาการต่างๆตามมา ทั้งที่สิ่งที่กระทบนี่มันก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไร แต่พอกลัวเสร็จแล้วนี่ นะ ผลที่เกิดขึ้นมันก็กลับกลายเป็นอันตราย บางที อย่างที่ไม่น่าเชื่อนะ มีแขกอินเดียคนหนึ่งนะ แกก็ขายของ ตอนเช้าเนี่ยบอกว่าโดนงูกัด งูเนี่ยมันขดอยู่ในกระสอบข้าวมั้ง แกก็ไม่รู้นะเป็นงูอะไร แต่ก็ ไม่ได้เกิดผลอะไรขึ้นมา ถูกงูกัดตอนเช้าตอน เที่ยงก็ยังกลับไปบ้าน กินข้าวเที่ยง และตอนนั้นก็ ดีใจนะ ที่ลูกสอบเข้าโรงเรียนมัธยมที่มีชื่อได้ ตั้งใจพรุ่งนี้เนี่ยจะไป พาลูกไปมอบตัว แต่ขณะที่กินข้าวอยู่เนี่ย เพื่อนบ้านก็เอางูมา เป็นงูที่ตายแล้ว เพื่อนบ้านบอกว่าเนี่ย จับงูตัวนี้ได้ที่ร้านไอ้งูตัวนี้แหละที่กัดเขาแล้ว เพราะว่าเขา ก่อนที่เขาจะกลับบ้านเขาก็ ให้หมองูไปตามจับ งูในบ้านที่กัดเขา แล้วหมองูก็จับได้แล้วก็ตีจนตาย แล้วงูที่เอามาให้เนี่ย ชายคนนั้นดูเนี่ย มันเป็นงูเห่า เช้านี้พอเห็นงูเห่านี่ แกหน้าซีดเลย แล้วก็อุทานมาว่าอย่างนี้ฉันก็ตายเลย แล้วแกก็ล้มเลยนะเหมือนก็จะเป็นลม กว่าจะพาส่งโรงพยาบาลได้นี่ก็หลายชั่วโมง เพราะว่าเป็นหมู่บ้านในชนบท รถพยาบาลมันก็หายาก กว่าจะมาก็เย็น ระหว่างที่ รถพยาบาลกำลังมานี่เขาก็อาการก็แย่ลงไปเรื่อยตัวก็เริ่มแข็ง สุดท้ายก็พอไปถึงโรงพยาบาลก็ตาย หมอบอกว่า ตายเพราะหัวใจวาย ไม่ใช่ตายเพราะพิษงูนะ ไอ้ตอนที่ไม่รู้ว่าเป็นงูเห่าเนี่ย ก็สบายดี แต่พอมีคนมาบอกว่าเนี่ยไอ้งูที่กัดเขาคืองูเห่าเนี่ย หน้าซีดเลย แล้วก็ตาย แต่ไม่ได้ตายเพราะพิษงูนะ ตายเพราะโรคหัวใจหัวใจวาย หัวใจวายเพราะอะไรเพราะตกใจเพราะกลัว ไอ้ความกลัวนี่มัน สามารถที่จะ ทำให้คนเรานี่ตายได้นะ ทั้งที่ สิ่งที่เจอ อาจจะไม่ได้ร้ายแรงอะไรเท่าไหร่ จริงๆแล้วงูเห่ากัดเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่า ถูกกัดแล้วก็ยังสบายดี ตอนกลางวันก็ยังไปกินข้าวที่บ้านได้ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยพอเห็นงูเห่า แล้วก็ได้รับคำบอกเล่าว่าเนี่ยนี่คืองูที่กัดเขา ตกใจหน้าซีด เพราะว่า นึกถึงความตายขึ้นมาเลย ขึ้นชื่อว่างูเห่ากัดใครแล้วก็ต้องตายทั้งนั้นแหละ พอนึกถึงความตายขึ้นมานี่ บอกว่าหัวใจวายเลย มันจะมีเรื่องทำนองนี้อยู่บ่อยๆนะ คนเราพอได้รับข่าวร้ายขึ้นมา ไอ้ที่เคยสบายๆนี่ ก็กลายเป็นทรุดเลย อย่างผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ก็เป็น นักธุรกิจ ประมาณ40กว่า วันหนึ่งก็ไปตรวจสุขภาพประจำปี ตรวจเสร็จหมอบอกว่า คุณหัวใจรั่วนะ เท่านี้แหละนะ ก็ซีดเลย เพราะ ความเข้าใจแกหัวใจรั่วนี่ก็คือหัวใจนี่มันเป็นรูแล้วก็เวลามัน เต้นเนี่ยหัวใจก็ พุ่งกระฉูดออกมา แบบนี้ฉันก็ตายสินึกในใจ จริงๆเนี่ยหมอ บอกไม่ครบนะ หมอตั้งใจจะบอกว่าลิ้นหัวใจรั่ว ลิ้นหัวใจรั่วนี่ก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ เล่นเทนนิสอย่างที่เขาเคยเล่นเป็นประจำก็ยังทำได้ แต่ว่า ด้วยความที่หมอพูดไม่ครบถ้วนและด้วยการที่เขา จินตนาการไปเองนะว่าหัวใจรั่วเนี่ยมันเลวร้ายยังไงบ้าง บอกว่ากลับไปบ้านเนี่ยแค่2 วันก็ ต้องกลับเข้าโรงพยาบาล แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าห้อง ICU แล้วก็ไม่กลับออกมาอีกเลย จริงๆเนี่ยหัวใจรั่วลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยอย่างที่บอกนะมันก็ไม่ทำให้ถึงกับตาย ใช้ชีวิตได้ตามปกติ อาจจะกินยาบ้างแล้วก็ ไม่ออกกำลังกายหักโหม ก็อยู่ได้ แต่ที่เขาตายเพราะอะไรนะไม่ได้ตายเพราะลิ้นหัวใจรั่วตายเพราะ ความกลัว กลัวว่าอะไร กลัวว่าจะตาย พอกลัวจะตายเท่านั้นแหละนะ ไอ้ร่างกายมันก็เรรวนเลย สุดท้ายก็ตายจริง อันนี้ที่เขาบอกว่าเนี่ย มนุษย์เราเนี่ย จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เจอแล้วก็ตามเนี่ย แม้มันจะไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย แต่ทันทีที่มีความกลัวเกิดขึ้นในใจเนี่ย มันก็ทำให้ร่างกายนี้ทรุด แล้วก็ถึงตายได้ ความกลัวนี่มันเป็นตัวเพิ่มทุกข์นะหรือตัวขยาย ความทุกข์ บางทีไม่เป็นอะไรเนี่ย ร่างกายก็กลับทรุดเลยนะเพราะความกลัว จริงๆความกลัวเนี่ยมันเป็นกลไกธรรมชาตินะ ที่ช่วยให้เราเนี่ยหนีจาก อันตราย ธรรมชาติให้คนเรามีความกลัวเพื่อจะได้เกิด แรงกระตุ้นให้ ถอยหนีห่างจากอันตราย ก็เรียกว่าช่วยทำให้ พ้นอันตรายได้ แต่ว่า ในเวลาเดียวกันเนี่ย โดยเฉพาะในยุคสมัยใหม่เนี่ยความกลัวนี่มันกลับทำให้ เกิดโทษเกิดภัยเกิดอันตรายหนักกว่าเดิม เพราะว่าสิ่งที่เรากลัวเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย อาจจะเป็นสัตว์ร้ายงูเสือ พอกลัวงูพอกลัวเสือมันก็ทำให้ต้องถอยหนีถอยห่าง ก็สามารถจะรอดพ้นอันตรายได้เพราะความกลัว ถ้าไม่กลัวสินะ อาจจะโดน สัตว์ร้ายนะ ขบกัดได้ ความกลัวมันทำให้เราถอยหนี แต่เดี๋ยวนี้ สิ่งที่เรากลัวเนี่ยมันไม่ใช่เป็น สัตว์ร้าย ไม่ใช่เป็นภัยธรรมชาติ แต่มันเป็นสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมาในใจ เช่น ชายคนที่ พบว่างูที่กัดเขาเนี่ยซึ่งกัดจริงหรือเปล่าไม่รู้นะคืองูเห่า ก็นึกถึงความตายขึ้นมาทันที และด้วยเนื่องจากกลัวตายมันก็เลยทรุดเลย ถึงกับตกใจหัวใจวาย ไอ้ความตายเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา อยู่ตอนหน้าไม่เหมือนกับเสือไม่เหมือนกับงู นะ ที่ คนเราพอเจอเขาก็กลัวแล้วความกลัวก็ทำให้เราถอยหนี อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอยู่ตอนหน้า แต่ว่าสองกรณีที่ยกตัวอย่างมาเนี่ย สิ่งที่เขากลัวเนี่ยคือความตาย ตายเพราะถูกงูเห่า หรือตายเพราะหัวใจรั่วก็แล้วแต่ ความตายคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาในความคิดของเขา และทันทีที่มันปรุงแต่ง เป็นความคิดเนี่ย มันก็หนีไม่พ้นละ เวลาเรากลัวงูเราก็ถอยหนีจากงูเราก็รอดพ้นอันตราย แต่พอคิดถึงความตาย ไอ้ความตายนี่มันเป็นความคิด ซึ่งมันตามติดเราไปทุกที่ นะ เพราะนั้นเนี่ยไอ้ความกลัวเนี่ย จริงๆเราไม่ได้กลัวความตายกลัวแต่กลัวความคิดเรื่องความตายเมื่อคนที่กลัวผีเนี่ย นอนไม่หลับเนี่ย จริงๆไม่ได้เจอผีสักหน่อยนะ แต่ว่านึกถึงผี ไอ้ผีก็คือความคิดนั่นแหละ เพราะนั้นจริงก็ไม่ได้กลัวผีเราแต่กลัวความคิดเกี่ยวกับผี ไอ้ความคิดเกี่ยวกับผีเนี่ยมันจะตามติดคนเราไป ได้ ตลอดเวลาถ้าคิดถึงมัน เพราะนี้พอกลัวเขาเนี่ยมันก็ทำให้ หนีไม่พ้นจากอันตราย เพราะสิ่งที่กลัวคือความคิด มันก็เลย ทำให้ ใจเนี่ยทรุด ใจทรุดกายก็ทรุดไปด้วย ตรงนี้คือ เหตุผลที่ว่าคนเราเนี่ยพอเดี๋ยวนี้พอเกิดความกลัวขึ้นมาเนี่ย แทนที่ความทุกข์มันจะน้อยลงนะ ความทุกข์มันกลับเพิ่มมากขึ้น และสิ่งที่เราควรจะ ทำก็คือ อย่าปล่อยให้ความกลัวนี่มันครองใจ ต้องรู้ว่าเนี่ย ไอ้สิ่งที่มัน ทำร้ายใจเราเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่เรากลัว แต่คือความกลัวสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้แต่สิ่งที่มันดูไม่น่ากลัว แต่พอเรากลัวสิ่งนั้นแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราแย่ลง บางคนก็กลัวลูกโป่งบางคนก็กลัวเข็มฉีดยา บางคนก็ กลัวตุ๊กแก ให้ทั้งหมดที่พูดมานี่มันไม่ได้น่ากลัวเลยนะ แต่ทันทีที่กลัวขึ้นมา ตรงนี้อันตรายเกิดขึ้น อันตรายไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เรากลัวแต่เกิดจากความกลัวสิ่งนั้น ก็เหมือนกับ ข้าวเหนียวนะ มันไม่ได้น่ากลัวเลย แต่ว่าพอหมาตัวนั้นเนี่ยไปนึกว่าข้าวเหนียวเนี่ยคือ ก้อนหิน แล้วมันก็โยงไปถึงความเจ็บความปวดที่เกิดจากก้อนหิน เป็นประสบการณ์ในอดีต เท่านี้แหละนะก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา แต่ว่า มันก็เป็นความทุกข์ชั่วคราวนะ พอไม่มีอะไรขว้างปามันก็หาย แต่ความกลัวตายนี่สินะไม่ว่าจะ เพราะว่าถูกงูเห่ากัดไม่เป็นหัวใจรั่วหรือเพราะเป็นมะเร็ง โอ้นี่มันบั่นทอนจิตใจมาก จริงๆแล้วก็อาจจะพูดว่าเนี่ยมะเร็งก็ไม่น่ากลัวเท่าความกลัวมะเร็ง คนเป็นมะเร็งบางคนเนี่ยก็อยู่ได้หลายปี แต่คนบางคนเนี่ยทันทีที่รู้เป็นมะเร็ง ก็ทรุดเลย อย่าง ชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยหมอบอกว่า ป้าเป็นมะเร็งนะอยู่ได้ไม่เกิน3 เดือนนะ แกอยู่ได้แค่12 วันแกก็ตาย แกไม่ได้ตายเพราะมะเร็งนะ เพราะมะเร็งมันไม่ได้ลามเร็วขนาดนั้นแต่เป็นเพราะความกลัวมะเร็ง และกลัวความตายที่จะเกิดขึ้น นึกถึงมันบ่อยๆ ก็ยิ่งทำให้จิตใจ อกสั่นขวัญแขวนหรือว่าตื่นตระหนก หมดอาลัยตายอยากกับชีวิต มันเป็นความคิดทั้งนั้นเลย มันไม่ใช่ปัจจุบันแต่มันเป็นสิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นข้างหน้า เพราะฉะนั้นเวลาเจอ เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็พยายามกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ให้รู้ว่าสิ่งที่เป็น สิ่งที่กำลังคุกคามเราเนี่ยคือความกลัว และเป็นความกลัวที่เกิดจากความคิดในสิ่งที่ยังไม่เกิด แต่เป็นสิ่งที่คาดว่าจะเกิดหรือกลัวว่าจะเกิดในวันข้างหน้า ถ้าเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันนะ อย่าเพิ่งไปปล่อยใจไปนึกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า ข้างหน้าจะเป็นยังไง อนาคตจะเป็นอย่างไร นะเป็นเรื่องของมันตอนนี้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ถ้ากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้นี่มันก็ ไอ้ความกลัวมันก็จะไม่มาคุกคาม เพราะอย่างที่บอก เรากลัวเพราะเรานึกถึงอนาคตนึกถึงสิ่งที่ยังอยู่ข้างหน้าคาดว่าจะเกิด กลับมาอยู่กับปัจจุบัน หรือถ้าดีก็ให้มารู้ทัน ความกลัวที่เกิดขึ้น ยอมรับความกลัวที่เกิดขึ้นไม่ผลักไสมัน น้องๆความกลัวนะคือความวิตกกังวลนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ส่วนใหญ่เวลาเราวิตกกังวลเนี่ยเราวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิด แต่เป็นเพราะเราไปนึกถึงมัน แล้วก็ปรุงแต่งคาดการไปต่างๆนานาก็เลยเกิดความวิตกกังวล นะถ้ามากไปกว่านั้นก็กลายเป็นความกลัว เดี๋ยวนี้คนเรามีความวิตกกังวลกับเรื่องสารพัด ซึ่งบางอย่างก็มีเหตุผลนะ อย่างเช่นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ท้อง4 เดือน เป็นท้องแรก เธอก็กังวลนะกังวลว่า ลูกจะแข็งแรงไหม นะ กังวลว่าสุขภาพตัวเองจะมีผลต่อลูกไหม นะจะเดินจะเหินอะไรก็กังวลว่าเกิดหกล้มขึ้นมา เดี๋ยวลูกก็ จะเดือดร้อน ก็มีคนแนะนำว่า วิตกกังวลเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะกับลูกนะ เพราะว่าพอวิตกกังวลแล้วเนี่ยมันก็จะมีสารความเครียดหลั่งออกมา ไอ้สารความเครียดเนี่ย จากตัวแม่มันก็จะ ถ่ายเทไปสู่ตัวลูกได้ผ่านเลือด ก็อาจทำให้ลูกเนี่ย ได้รับผลกระทบจากความเครียดของแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ก็ไม่ควรจะวิตกกังวล พอแนะนำเช่นนี้แม่ยิ่งกังวลหนักขึ้นเลย กังวลเพราะกังวลไง กังวลอันแรกเนี่ยกังวลว่าลูกจะ สุขภาพไม่ดีเพราะ การประพฤติปฏิบัติตัวของแม่ แต่กังวลตัวที่สองนี่คือกังวลเพราะว่ามีความกังวล พอรู้ว่าความกังวลของแม่นี่จะทำให้ ลูกได้รับผลกระทบไปด้วย ก็เลยเกิดความกังวล กังวลที่ตัวเองมีความกังวล กลายเป็นว่าแทนที่จะคำแนะนำที่ว่าแทนที่จะทำให้แม่เนี่ย หายกังวลกลับกังวล เพิ่มขึ้น มันก็ธรรมดานะ นักปฏิบัติธรรมเนี่ย เวลาโกรธขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกโกรธซ้อนโกรธขึ้นมา โกรธตัวเองว่าทำไมจึงโกรธ เอาไหนปฏิบัติธรรมแล้วทำไมยังโกรธ นะมันมีโกรธซ้อนโกรธ หรือเวลาเครียดเนี่ย ก็เกิดความเครียดซ้อนขึ้นมาว่า ให้เราปฏิบัติธรรมแล้วทำไมยังเครียดอยู่ เกิดความหงุดหงิดเกิดความเครียดซ้อนเครียด ยิ่งรู้ว่าเครียดไม่ดีก็ยิ่งเครียด หนักเข้าไปใหญ่ ยิ่งรู้ว่ากังวลไม่ดีกับลูกก็ยิ่งกังวลเข้าไปใหญ่ สิ่งที่ควรทำเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่อย่าไปวิตกกังวลอย่าไปแนะนำว่าอย่าไปวิตกกังวล แต่ให้ ยอมรับความกังวลนั้นซะ รู้ว่าเรากังวลก็แค่รู้เฉยๆไม่ต้องไปพยายามขจัดความกังวล เพราะว่ายิ่งรู้ว่ากังวลไม่ดีมันก็ยิ่งกังวล ที่ตัวเองกังวล เมื่อกังวลซ้อนกังวล และยิ่งพยายามลดความกังวลไม่ได้ ทำยังไงก็ยังกังวลอยู่ มันก็ยิ่งกังวลหนักขึ้นว่าความกังวลของตัวเองจะทำให้ลูกได้รับผลกระทบ จะดีกว่าถ้าหากว่าเรายอมรับยอมรับความกังวลมันมี ยอมรับเกิดกังวลเมื่อไหร่ก็รู้ว่ากังวล ไม่ต้องพยายามผลักไสกดข่มมัน เช่นเดียวกันความกลัวเนี่ย เมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราไปพยายามกดข่มมันอย่ากลัวอย่ากลัว มันยิ่งไม่ได้ผลนะ แม่นี่ไปบอกลูกเนี่ย ลูกกลัวผีลูกกลัว โน่นกลัวนี่บอกอย่ากลัวอย่ากลัว ลูกกลับกลัวหนักเข้าไปใหญ่ หรือว่าเกิดความเครียดเข้าไปใหญ่เพราะว่าพยายามกดข่ม แต่จะดีกว่าถ้าเกิดว่าสอนให้ลูก รับรู้ความกลัวที่เกิดขึ้น นะ เราก็รู้ว่าเนี่ย มันเกิดจากความคิด โดยเพราะ อย่างที่บอกความกลัวของคนสมัยนี้เนี่ย มันไม่ได้กลัวสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้าแต่มันกลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในอนาคต ก็คือการปรุงแต่งเกี่ยวกับภาพอนาคตนั่นแหละ ถ้ารู้เท่าทันว่าเราคิดไปไกลแล้วนะ มันยังไม่เกิดขึ้นสักหน่อยไปคิดมันไปคิดถึงมันซะละ อย่างเดินทางในกรุงเทพเนี่ยรถติดเนี่ย คนเครียดเพราะอะไรเครียดเพราะว่า คิดไปไกลแล้วนะว่าถ้ารถติดนานกว่านี้เดี๋ยวจะ ไปประชุม สายส่งลูกไม่ทัน ตกเครื่องบิน หรือว่าผิดนัด ไอ้ทั้งหมดนี้ไม่เกิดขึ้นเลยนะแต่ว่า พอไป คุณคิดถึงมันเอาจริงเอาจังหรือคิดเป็นจริงเป็นจังกับมันก็เลยเครียด แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่า นี่เราไปไกลแล้วนะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาตามลมหายใจกลับมารับรู้ลมหายใจเข้าและออก ทีแรกจะมารู้กายก่อนรู้กายว่ากำลังทำอะไรอยู่ ต่อไปก็มีสติมากขึ้นก็มารู้ใจคือมาเห็นความกลัว เห็นความเครียดเห็นความวิตกที่เกิดขึ้น หรือถ้าเกิดยังเห็นไม่ทัน ไม่รู้จะเห็นยังไง ไม่รู้ว่าจะรู้ทันมันยังไงก็เอาแค่ยอมรับมันซะก่อนยอมรับว่ามันธรรมดาที่จะมีความวิตกกังวล เหมือนแม่ที่ย่อมวิตกกังวล เกี่ยวกับสุขภาพลูกในท้องก็ แค่ยอมรับว่ามันมีความรู้สึกนี้ในใจ ไม่ต้องไปกดข่มผลักไสมันหรือยอมรับเป็นเรื่องธรรมดา อย่างน้อยมันก็ไม่ทำให้มีวิตกกังวลตัวที่สอง นะ เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าไม่ยอมรับมันเนี่ยไม่ยอมรับความวิตกกังวล สิ่งที่เกิดก็คือ มีกังวลตัวที่สอง กังวลว่าเนี่ยเรา ทำไมไม่หายกังวลสักที ทำไมเรายังมีความกังวลอยู่ นะแล้วเดี๋ยวลูกจะเป็นยังไง นะมันมีวิตกกังวลซ้อนวิตกกังวล อย่างน้อย เราจะไม่สามารถทำให้วิตกกังวลตัวแรกหายไปได้แต่อย่างน้อยเราก็ทำให้ ไม่มีกังวลตัวที่สองเกิดขึ้นด้วยการยอมรับความกังวลตัวแรก แต่ถ้าทำไม่ดีเนี่ยก็มีสติดีนะ ไอ้ความกังวลตัวแรกก็จะ ค่อยๆเลือนหายไปเหมือนกันถ้าเรารู้ทันมัน หรือว่าเอาใจมาอยู่กับปัจจุบัน ไม่ไปเผลอคิดปรุงแต่งเกี่ยวกับภาพอนาคต ในทางลบทางร้าย